สวัสดีครับวันนี้ก็มาทดสอบนะครับพอดีว่าเพิ่งได้สั่งตัวฮีเตอร์มานะครับมาทดสอบกันเลยกับเจ้าตัว ชุด inverter ที่ผมได้ทำลงไว้นะครับ เป็นชุด power box นะครับตัวนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ ขนาด100 แอมป์นะครับ24 โวลต์100 แอมป์เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม นะครับก็ได้เปิดใช้ไปแล้วแหละนะครับซึ่งก็ยังชาร์จไม่เต็มนะครับพอดีว่าวันนั้นเอาลงชาร์จแต่ว่าก็ชาร์จแป๊บเดียว นะครับก็ตั้ง range ไว้อยู่ที่ประมาณ 80 นะครับตอนนี้ inverter ก็ทำงานอยู่นะครับ ก็จะสวิงอยู่กินกระแส standby อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ charger ดูฝั่งทางนี้อันนี้ไม่ได้ต่อแผงนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ต่อแผงเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำการทดสอบนะครับพอดีว่าเพิ่งได้ตัวฮีเตอร์มานะครับฮีเตอร์อยู่ตรงนี้มีอยู่4ตัว นะครับแต่ว่าแต่ละตัวมันก็กินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ผมลองเสียบไปแล้วแหละมันร้อนอยู่นะครับ มาดูครับอันนี้เป็นฮีเตอร์โรงงานนะครับที่เอาไว้กับ พวกเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันกินเยอะมาก นะครับมันกินกำลังวัตต์เยอะมากแล้วก็ไม่ถึงกับเยอะมากหรอกครับแต่ว่ามันร้อนเร็วมากนะครับ ตัวนี้ 1.5K ครับ 1,500 วัตต์นะครับ ตัวที่ผมต่ออยู่นี่ 1,500 วัตต์นะครับแต่ว่าพอต่อเข้าไปจริงเนี่ยมันกินมากกว่า 1,500 วัตต์นะครับส่วนเจ้าตัวนี้2แท่งนี้นะครับจะอยู่ที่2กิโลวัตต์นะครับ2กิโลวัตต์ก็กินอยู่ที่ประมาณ 2,000 วัตต์แต่กินเข้าจริงๆเนี่ยเกือบ 3,000 ถึง 4,000 เลยนะฮะ ตัวนี้ช่วงทำความร้อนเนี่ยนะครับ เนี่ยครับมันจะทำความร้อนมาตลอดเลยนะครับ มันไม่มีตัวเทอร์โมสตัตนะครับเนี่ย2กิโลวัตต์วันนี้ผมจะมาทดสอบกับเจ้าตัวนี้เลย ขนาด1กิโลวัตต์นะครับ 1.5 กิโลวัตต์นะครับ เรามาดูกันว่ามันจะใช้งานได้ไหมแล้วก็สายก็ต่อกันดื้อๆอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือต่อเข้าฮีเตอร์นะครับเหมือนการช็อตกันนี่แหละแต่ว่ามันจะใช้ถั่วแท่งตัวนี้เป็นฮีเตอร์ นะครับเป็น load นั่นเองนะครับ มาดูนะครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวหน้าจอก่อน ตอนนี้จะได้เห็นด้วยนะครับผมจะเสียบเข้าไป ปึ๊บดึงเลยนะครับดึงไฟมากลงเหลือ24เลยเห็นไหมครับกินอยู่ที่ 2,890 วัตต์เลยนะครับกินเยอะพอสมควรนะครับ100กว่าแอมป์หรือ120 แอมป์เลย นะครับแต่ระบบ protection ยังไม่ทำงานนะครับเพราะว่าผมตั้งไว้ค่อนข้างสูง ดูนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตถอดก่อน ปึ๊บเนี่ยฮะผมตั้งไว้ที่123 แอมป์ นะครับเพราะว่าถ้าเกินนี้มันตัดนะครับระบบมันตัดเพราะว่ามันมีระบบ protection ของเจ้าตัว inverter นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งไว้ ปึ๊บ ดูอีกทีนะครับ ผมเสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บ 2,800 2,900 วัตต์เลยทีเดียวนะฮะ กินเยอะนะครับกินเยอะอยู่ แบตเตอรี่ลงไปเหลือ 23.6 โวลต์ครับ 23.6 โวลต์ก็เหมาะสำหรับเอามา test load โดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ยฮะ ก็มีฟอนขึ้นแล้วพอดีมันโดนไอ้เจ้าตัวพลาสติกนะครับร้อนเร็วมากนะครับแล้วร้อนนานด้วย ฮีเตอร์ผมขอถอดก่อนนะครับตรงนี้จับไม่ได้เลยนะครับมันร้อนมากๆเลย ร้อนกว่าไอ้เจ้าตัวไอ้ฐานที่เป็นแท่งอีกนะฮะ ก็โหลดก็โอ้โหเกินตัวครับ ตัวนี้ผมใส่หม้อแปลงขนาด 2,000 วัตต์นะครับเข้าไปนะครับ จริงๆไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะมิเตอร์อ่อนหรือเปล่านะ แต่ว่าวัตต์ที่ออกได้ที่หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 2,800 ถึง 2,900 วัตต์เลยนะครับ แต่ผมก็ลองเทียบดูนะครับ มันไม่เกิน 100 วัตต์เลยนะครับ ที่มันแตกต่างกันไปอะนะครับ ก็ถือว่าเกินตัว เดี๋ยวลองเสียบอีกรอบนะครับ เสียบโหลดเข้าไปปึ๊บ ดูนะ เนี่ยฮะ 2,900 วัตต์นะครับ เราถอดก่อนพอดีเจ้าตัวนี้เดี๋ยวมันจะมา <laughs> โดนฮีตเตอร์ แบตเตอรี่นะครับอกลงไปเยอะมากนะครับ เหลือ 23 โวลต์เลยนะครับ ดึงไปค่อนข้างเยอะ กระแสค่อนข้างแรง นะครับ ส่วนเจ้าตัวเบรกเกอร์ผมใส่ 150 แอมป์นะครับ ที่อยู่ข้างใน เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับ เบรกเกอร์ข้างในอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจับ sink ด้วย sink ก็อุ่นๆนะครับ อุ่นๆ เพราะมันโหลดต่อเนื่องหนักนะครับ สายไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าผมมีเจ้าตัวนี้พัดลมนะครับ พัดลมเข้าฝั่งนู้นแล้วก็ดึงออกฝั่งนี้นะครับ ใช้งานได้สบายๆเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เอามาทดสอบให้ดู นะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อินเวอร์เตอร์ที่ไปจากเรานะครับ ก็ให้กำลังวัตต์เต็มทุกตัวเลย นะครับ ทีนี้ผมมีที่ทดสอบแล้วผมก็จะสบายหน่อยนะครับ มาสามารถที่จะ เช็คให้ลูกค้าได้ดูทุกไซส์ทุกขนาดเลยนะครับ ถ้าผมต่อ 4 อันนี้เข้าไปด้วยกันนะครับ ตัวนี้ 1,500 วัตต์เนี่ย แต่ว่ากินจริงๆเกือบ 3,000 วัตต์นะครับ 2 ตัวก็เกือบ 6,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะกินอยู่ที่สักราวๆเกือบถึง 4,000 วัตต์เลยก็ได้นะครับ เกือบถึงนะครับ 3 กว่าอยู่แล้วนะครับ อยู่ตรงเนี้ยเกือบถึง 10K นะครับสำหรับฮีเตอร์นั่งวางอยู่ตรงนี้ถึงเกือบถึง 10K นะครับ ก็เอาไว้ทดสอบอินเวอร์เตอร์แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ให้ดูเพียงเท่านี้ครับ อันนี้ระบบไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวเอาก่อนจบก็ได้ เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันตัด ผมจะ limit ไว้ที่ 100 แอมป์ดูนะว่ามันจะตัดยังไง เอา 100 แอมป์เป๊ะเลย เปิดไปเปิดไปเปิดไป100 แอมป์เป๊ะนะครับ แล้วก็ save โอเค ดูนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเกินเนี่ย มันเกินที่ limit ไว้เนี่ยนะครับ อินเวอร์เตอร์มันก็จะตัดนะครับ ปึ๊บเสียบเข้าไป เห็นไหมครับ อินเวอร์เตอร์ก็จะตัดนะครับ ผมก็จะถอดปลั๊กออก แล้วอินเวอร์เตอร์ก็จะกลับมาทำงานอีกรอบ นะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะ recovery ขึ้นมานะครับ ก็คือย้อนคือกลับมาทำที่แรงดันเดิมนะครับ มันก็จะทำให้อินเวอร์เตอร์เราทำงานได้ปกติเลยนะครับ อันนี้คือ ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับที่ทำออกไปให้ นะครับ เห็นไหมครับ อินเวอร์เตอร์กลับมาทำงานแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ มันก็จะกลับมาทำงานเอง นะครับ ประมาณนี้ครับ ผมฝากไว้ด้วยครับ